ถ้าแปลกแปลกแปลกๆแล้วก็
No? No, no, no. No, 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 no.
เอานี้โอเค เอาอันนี้ เอาอันนี้ แหมเปล่าให้เปล่าให้
Oh.
อ่ะเดี๋ยวจะพูดลูกไม่ต้องพูดอ่ะกินเฉย
หัวเราะสบายใจ สบายใจอะค่ะเดมี่ สบายใจอะคะ สบายใจเหรอ อ้าวสบายใจ ยิ้มใหญ่เลย นิ่งจังเลย 36.8 เลยนะเราอะฮะ ฮะ36.8นะ
Mommy.
What did Daddy do?
He farted.
Oh no.
Mommy, Mommy,
Is it smelly?
Mommy.
Oh no. เหม็นอ่ะ เลื่อนทำอะไรอ่ะ เลื่อนทำอะไร
Daddy farted.
Daddy ตดเหรอ เหม็นไหม
Yeah.
เหม็นมากๆไหมดิแลน
Mommy, use a book to blow yourself. Daddy, use your book to yourself then.
Why?
Because you farted.
I'm sorry. Excuse me. I think it's all gone now. It's okay. It's not that bad, Dylan. It's not that bad, is it? It's not that bad, is it?